สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาเที่ยวชม
แต่ถ้า
ทุ่งนาที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยเห็นมานะครับ นั่นคือทุ่งนาบ้านฟ้านะครับอำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่านนั่นเองนะครับ ผมเห็นทุ่งนามาค่อนข้างเยอะนะครับ จากการเดินทางนะครับไป หลาย ๆ จังหวัดที่ผมทำงานนะครับ ก็จะมีบรรยากาศของทุ่งนาสวยงามมากมายนะครับ แต่สำหรับที่นี่ผมมีความประทับใจมากนะครับ ในส่วนของทุ่งนาบ้านฟ้านะครับ ทุ่งนาบางส่วนจะเป็นนาหว่านนะครับ บางส่วนเป็นนาดำนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นนาดำนั่นเองนะครับ แปลงนาที่นี่จะเป็นแปลงเล็กๆนะครับ มีคันนาขั้น นะฮะกึ่งๆเป็นลักษณะขั้นบันไดเล็กๆนะฮะ ลัดเลาะลาดหลั่นกันลงไปนะครับ เป็นลักษณะของนาลุ่มนาดอนนะครับผม
โอ้ยเขียดเต็มเลย แล้วลูกอ๊อดเต็มเลย ไปกระท่อมใช่ไหม บูตาย อ๋อมันลอกคราบมันลอกคราบ
ทุ่งนาของอำเภอบ้านฟ้าจะไม่มีระบบชลประทานนะครับ แต่จะเป็นลักษณะของการสร้างฝายน้ำล้นในชุมชนนั่นเองนะครับ สรุปเลยก็คือว่าการทำการเกษตรและการทำนาของอำเภอบ้านหลวงก็อาศัยน้ำจากธรรมชาตินั่นเองนะครับ
เวลาเราเดินเนี่ยเขียดมันกระโดดลงคันนาเต็มเลย
เพราะฉะนั้นบางปีเนี่ยที่เป็นนาดอนอาจจะไม่ได้ข้าวนะครับ ข้าวอาจจะแห้งตายเนื่องจากว่าฝนฟ้าตกต้องไม่ตามฤดูนั่นเองนะครับ แต่นาบ้านฟ้าบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนนาลุ่มนะครับ ถ้าช่วงปีไหนน้ำหลากน้ำดีก็จะได้ทำนากันนะครับผม
ที่นี่เขาปลูกข้าวโพดด้วยข้าวโพดข้าวเหนียว ผมให้ดูโอเค เดี๋ยวเราจะไปกระท่อมตรงนู้นนะครับ แต่ตอนนี้มันโพลเพลแล้ว อ๋อพี่เขาทำอะไรไม่รู้ตรงนู้นคนหนึ่ง อันนี้สวยอยู่ อันนี้นาดำนะครับ ทุ่งนาบ้านฟ้านะครับอำเภอบ้านหลวงนะครับจังหวัด น่านครับผม สวยมาก สวรรค์บนดินเลย สวยสุดๆ
บรรยากาศท้องทุ่งนะครับ อบอวลไปด้วย กลิ่นของธรรมชาติที่สวยงามนะครับทั้งทุ่งข้าวนะครับที่กำลังปลูกนะฮะบางส่วนก็เขียวขจีนะครับ การเดินย่ำเท้าทอดน่องไปตามคันนานะครับ เป็นเหมือนธรรมชาติบำบัดนั่นเองนะครับ ระหว่างที่เราเหยียบย่างก้าวเดินไปตามคันนานะครับบางทีจะมีเขียดตัวเล็กๆกระโดดนะครับ นะฮะมีน้ำค้างเกาะตามยอดหญ้านะครับ มีเสียงเขียดเสียงจิ้งหรีดเสียงแมลงร้องนะครับ
เสียงเขียด ร้องระงมเลย
เป็นวิถีของธรรมชาติโดยแท้นะฮะซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่ได้ลงมาสัมผัส กับธรรมชาติเหล่านี้นะครับ ผมก็เลยเอามาแบ่งปันนะครับเอามาเผื่อแผ่นะฮะแบ่งปัน ส่งผ่านความสุขไปให้กับทุกคนที่ชมดูนะครับผม จังหวัดน่านเป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับในแต่ละอำเภอของจังหวัดก็จะมี ลักษณะของการโปรโมทนะครับของ การท่องเที่ยวนะครับการท่องเที่ยวถือว่า จังหวัดน่านประสบความสำเร็จนะครับ
โอ้ยเสียง ธรรมชาติ น้ำค้างมันเริ่มขึ้นมาบนยอดต้นข้าวแล้ว ต้นข้าวเล็กๆตรงนี้ชัด โอ้ยสวย ข้าวโพดยังอ่อนอยู่ครับเอ้ยไม่ใช่ข้าวโพดถั่วฝักยาว ยอดอ่อนอยู่
แต่ผมมีชลประทาน
บะมีระบบชลประทานเนาะ
อำเภอบ้านหลวงปัจจุบันนี้ระบบชลประทาน
อันนี้เหมือน
ระบบชลประทานอยู่ตั้งกำลังสร้างอยู่
แหล่งน้ำจากธรรมชาติจากชุมชนที่ทำกันขึ้นเนาะ ประมาณนั้นใช่ไหม
มีอ่างน้อยๆความจุกับบอกกี่กว่าบาทเนาะ แรงแต่กับน้ำบ่เพียงพอ
อ๋อ ครับครับครับ
เนี่ย
แรง
แต่ถ้าตังปูนที่ไปดูตะกี้คือ
แรง แรงแหละ
อันนั้นคืออาศัยน้ำฟ้าอย่างเดียว เยอะไปได้เลยนะ <laughs> จบข่าว
อาศัยฝนฟ้าอย่างเดียวแหละ
<laughs> แม่นครับ อืม
อันนี้ก็อาศัยฝนฟ้าแหละ
อ๋อเพราะว่าฝนฟ้าลงไปน้ำไปเก็บอยู่ที่ฝายน้ำล้นท่านเนาะ
ถ้าแรงปุ๊บนี่ผมมีเลยแม้แต่น้ำห้วยก็ผมมีเลย
อ๋อครับครับครับอาศัยน้ำฝนเหมือนกัน
ถ้าถึงเวลา
ครับ
รู้สึกว่าจะเป็นสิงหาเนี่ย
ครับ
เดือนสิงหาเนี่ยรู้สึกว่า มันน่าจะมี
อืม
แต่เขาก็พยายามทำนาตอนสิงหาเนี่ย
ครับครับ สิงหา
ฤดูกาลต่อไปก็คือถ้าสิงหาถ้าหน้าเต็มอ่างก็โอเค
ครับครับ
เริ่มวันแม่
อ๋อ
ปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อ
อ๋อเป๊ะเลย
คือห่วงของการทำนา
<laughs> อืม อ๋อเป็นช่วงเวลานี้
ประมาณ
ครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ตก พระอาทิตย์ตกภูเขาไปแล้วนะครับฝั่งนู้น แดดร่มลมตกนะครับ เป็นช่วงลมสงบยามเย็นนะครับ ทุ่งนาบ้านฟ้า อำเภอบ้านหลวงครับจังหวัดน่านครับ ผมประทับใจมากๆเลยครับผม เลยเก็บความประทับใจเหล่านี้มาฝากนะครับ
ในส่วนของอำเภอบ้านหลวงนะครับ จะเป็นอำเภอเล็กๆครับ ที่ต้องลัดเลาะข้ามเขามานะครับ อยู่ท่ามกลาง ที่ราบเชิงเขานะครับ ก็จะมีวิถีของ ความเป็นอยู่นะครับ ค่อนข้างสงบเงียบนะฮะ เป็นชุมชนเข้มแข็งอีกชุมชนหนึ่งนะครับ และอำเภอบ้านหลวงเองได้ถูกคัดเลือกนะครับ ให้เป็น ต้นแบบนะครับของการ ทำการเกษตรของการใช้ชีวิตแบบวิถีพอเพียงนะครับ ครูตาลก็ได้เลือกที่อำเภอบ้านหลวงนั่นเองนะครับ มาเป็น แบบอย่างในการเข้ามาศึกษาดูเหมือนมาดูงานนั่นเองนะครับ
งามขนาดเลย อ๋อมันเป็นข้าวอย่างนี้ แต่ต้นมันใหญ่นะข้าวเนี่ย เดี๋ยวซูมข้าวก่อน ข้าวโพดด้วย ข้าวโพดข้าวโพด
สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้แวะเข้ามาชมนะครับ
โอ้โห สวยมาก โอ้
สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในโอกาสต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ